เราจะเอามาประกอบกัน
ปลาข่อใหญ่ครับ แป้งมันโรยเด้อครับ
น้ำยำแล้วลาดเลย
ก็ประมาณนั้นแหละ ใส่แป้งมันเด้อ แล้วก็สิทอด ทอดครับ เตาถ่านบ้านเฮา ทอดแล้วครับ ต่อไปสิราดน้ำยำ เครื่องปรุงครับ บ่ครบสูตรดอก น้ำมะขามเปียก กระเทียมดอง ถั่ว ผักชีรวม บักนาวตัด หอมแดง ถั่วครับ ลองเบิ่งมั่วๆ ราดกับน้ำยำเรียบร้อยแล้ว เป็นไงวะ บ้า คืออยู่ เดี๋ยวลองมึงเด้อ คือบ่ เห็นแต่ในโทรทัศน์เว้ย โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ